มันยังมีขาดอยู่ก็ต้องเติม
สวัสดีครับ
ไม่ดีนะผมว่าตอนนี้ดีรถเลย
เอาไม่เอาแบบอาจารย์ชัชชาติเหรอครับ
ฮะอะไรครับ
ไม่เอาแบบอาจารย์ชัชชาติเหรอครับ
ทำอะไรครับ
สวัสดีครับ
แต่ว่าเขาก็พยายามจะให้รู้นะ
เอาไม่เป็น
อ้าวสวัสดีครับไหนละ
อ้าวใครคือใครครับเนี่ยอาจารย์ครับ
ครับ
อันนี้วันนี้พอดีประชุมมาแล้วคณะกรรมการ
เป็นกรรมการโรคติดต่อ
โรคต่อกรุงเทพมหานคร
โรค ครับ
ซึ่งผู้ว่าเป็นประธานโดยตำแหน่ง แล้วก็ไอ้จะเป็นอะไรนะคณบดี
ไม่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาก็เป็นกรรมการโดยตำแหน่ง
กรรมการ
ก็เลยมาเจอกันขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีครับพี่ดูสักนี่จะนี่คือยัง
ขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับงามมากเลยนะสุดยอด
ขอบคุณครับอาจารย์
การวัดเนี่ย
ดีครับ
ที่อะไร
ดีนะครับดีครับ ขอบคุณมากครับดีครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องหมอก็ต้อง
ผมคุยแค่นี้คนเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
อ๋อครับ
ครับครับ
ครับ ครับ ครับ
ส่งโรงพยาบาลที่เชิญมาร่วมงานว่าจะว่าเชิญมีอะไร
ได้ครับ ตอนนี้คุณหมอก็กังวลเรื่องกัญชามาก
ผมเปิดคลินิกแล้ว
เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่เปิดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
ครับ อ๋อยินดีครับยินดีครับ ครับครับ ดีครับที่โรงพยาบาลจุฬาจะมีจัดงานเดี๋ยวเชิญท่านผู้ว่าไปประมาณปลายเดือน
คุณหมอเล่าเรื่องกัญชาให้ฟังหน่อยมาคร่าวๆเอาซอฟ
ก็ไม่ครับก็อย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้กัญชาก็
เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ก็ได้
ๆ ขออนุญาตนะครับขอบคุณนะครับ
เอาละครับวันนี้มาแพ็คคู่ครับระหว่างอาจารย์ชัชชาติและอาจารย์ฉันชายครับคุณผู้ชมครับ
ครับพามาดูที่ทำงานหน่อย
เป็นกังว ลยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็มันก็มี การกัญชาก็มีการปลูกมากขึ้นนะครับแล้วก็กังวลเรื่องการใช้ซึ่งไม่เหมาะสมซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นนโยบายกระทรวงแล้วว่าจะพยายามไม่ใช้เพื่อสุขภาพเพื่อทางการแพทย์และก็
พรุ่งนี้ก็จะเปิดยังไงนะพรุ่งนี้มันเป็นอะไร
เขาก็จะค่อนข้างจะเสรีขึ้นก็คือว่าคนปลูกกัญชาได้กัญชาไม่ใช่ยาเสพติดแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
แล้วเรื่องเด็กมีกังวลอะไรไหม
ก็เด็กเพราะว่าเราก็กังวลว่าถ้าเด็กไม่เข้าใจเอาไปใช้ผิดประเภทก็จะมีโอกาสได้กัญชาในปริมาณซึ่งสูง
โอเคงั้นเดี๋ยวกทมก็ต้องคงดูแลด้วย
ก็ผมคิดว่าเราช่วยกันนะครับให้เกิดความรู้แล้วก็ติดตามว่ามันเกิดปัญหาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ เราก็น้องๆเราก็รอพรบซึ่งอยู่ในสภา
ครับ
ถ้าพรบผ่านก็จะมีการควบคุมซึ่งคิดว่าน่าจะเหมาะสมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวกทมช่วยดูแลก่อน
ครับตอนนี้ผมคิดว่าเราต้อง
โรงเรียนกทมอะไรอย่างเงี้ย
ให้ความรู้นะครับและดูว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วช่วยกันแก้ไข
งั้นมอนิเตอร์ในชุมชนในโรงเรียนอะไรเงี้ย
ใช่ครับหรือว่ามีปัญหาอะไรไหมมีการ
โอเคเมื่อกี้ก็แจ้งท่านรองที่ดูแลเรื่องนี้ไปแล้ว
ใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่าก็คิดว่าก็ต้องช่วยกันนะครับ
ครับโอเคครับวันนี้หมอมา
ขอบคุณนะครับท่าน
อาจารย์ยังกังวลไหมคะว่าจะเป็นการมอมแบบมอมเมาใช้ผิดประเภทเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวต้องไปดูข้อมูลอ่ะแต่ก็
ครับ ผมว่าก็ไม่เป็นไรครับผมว่าเราเดินหน้าไปแล้วก็ว่า
เดินลงบันไดดีกว่า6 ชั้นมาจะได้คุยกันด้วย
มัน
เป็นพรุ่งนี้ค่ะทางกรมราชทัณฑ์เขาจะปล่อยนักโทษในคดีพรบแบบในคดีกัญชาด้วยอะค่ะอาจารย์
เอ้า เหรอ
เพราะว่ามันเป็นการกฎหมายไม่ผิดแล้วก็คือก็ถ้าอยู่ค้างอยู่ก็ต้องออกซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันก็เป็นการดำเนินการตามกฎหมายครับ แล้วก็มีกัญชาของกลางกลับคืนสู่
เท่าไหร่นะ12 ตัน
11 ตัน 11 ตัน
11 ตัน เอากลับคืนสู่ใครเจ้าของเหรอ
ก็คนที่เคยถูกยึดไปจากเขาก็ไปคืนเขาอ่ะ
อ๋อเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวกทมก็ต้องเฝ้าระวังนิดนึง
ครับช่วยกันให้ความรู้ครับแล้วก็ให้เขาใช้ถูกวิธีกัญชามันก็มีข้อดีแต่ว่าถ้าเราก็เหมือนยาทุกอย่างถ้าเราใช้ไม่เหมาะสมมันก็เป็นผลเสียนะครับ
ว่ามีผลอะไรไหม โอเค แล้วเรียบร้อยดีไหมไข้อะไรนะฝีดาษวานอนเป็นไงฝีดาษลิง
แล้ววันนี้เรื่อง
ฝีดาษวานอนก็ยังไม่เจอเคสแต่ว่าผมว่าทุกโรงพยาบาลก็เตรียมตัวรับนะครับเรามีที่ตรวจได้เราก็เตรียมห้องแยกไว้ถ้าเกิดเจอเคสอะไรอย่างเงี้ย ก็
แต่ยังไม่เจอนะ
ยังมีเคสสงสัยแต่ว่าตรวจไม่พบครับ
แล้วก็โควิดเป็นไง
โควิดก็ดูดีขึ้นนะ แล้วก็รอดูว่าตอนนี้เปิดผับบาร์คาราโอเกะท่านผู้ว่าไปตรวจคาราโอเกะแล้วมั้ง
ไม่ได้ตรวจเดี๋ยวให้ผู้ว่าเที่ยงคืนไปตรวจ
วันนี้ครับตอนช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม
วันนี้จะลงพื้นที่ไหมคะ
เฮ้ยวันนี้ผมไปเหรอ
ไม่ใช่อาจารย์ครับ
อ๋อครั้งอื่นไปนะครับ
พี่โจ้ไปครับอาจารย์ครับ
อ๋อดีครับท่านพลเอกอดีตนะแต่ที่กังวลก็คือเรื่องไฟไหม้ไง เมื่อวานเนี่ยไฟไหม้สีลมซอย 2
เบอร์เกอร์คิงครับเบอร์เกอร์คิง
อาจารย์เมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็กังวลนะเพราะว่าผมว่าต้องไปไล่ดูแล้วเพราะว่าผับมันปิดไปนานไงปิดไปนานปุ๊บเนี่ยเรื่องสายไฟเนี่ยผมต้องมาดูแล้วทางหนีไฟซึ่งก็น่ากลัวเหมือนกันนะว่ามันมีครบสองทางหรือเปล่า
แห่งชาติครับ
ก็คงต้องรีบไปดูก็เดี๋ยวสั่งการให้เขตไปเพราะเขตรู้อยู่แล้วนี่ว่าตรงไหน
ใช่
นะ
แห่งชาติครับ
อ๋อ
อุ้ย6 โมงแล้ว
ต้องไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่ต้องไปไหนเนี่ย
ต้องยืนตรง
ไม่เรียกว่ายังแบบ5 โมง
6 โมงแล้วครับอาจารย์ครับ แล้ววันนี้มา tag team ครับระหว่างอาจารย์ทัวร์และพี่ทิพย์ของเราครับคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่า
พี่ทัวร์กับน้องทิพย์
อ๋อพี่ทัวร์กับน้องทิพย์ โอเคครับ
มาตามตำแหน่งนะครับ
เนี่ยอันนี้แอดในตำนานถึงห้ามพูดเลย
วันนี้อาจารย์มีลงพื้นที่ที่ไหนอีกไหมคะ
เพราะว่า เดี๋ยวประชุมงบมา
อาจารย์ได้กินข้าวนอกรอบกันบ้างไหมคะ
นะ
ตั้งแต่งานยุ่งๆ
กินข้าวด้วยกันกินไปมื้อหนึ่ง
พี่แม่ฮะ พี่มื้อหนึ่งทานกับแม่
ก็ปรบมือเสียงดังๆครับตั้งแต่
โอเค
รับหน้าที่มากินข้าวด้วยกันหนึ่งมื้อ
หนึ่งมื้อ
เต็มๆครับคุณผู้ชมครับ
ท้วนที่กินด้วยกันนะคะ
ไม่ก่อนรับหน้าที่ไม่เคยกินด้วยกันเลย
พูดเป็นเล่น
นั้นนี่ถือว่าก็เยอะแล้ว
ไม่ส่วนมากก็ทานกับแม่ฮะวันอาทิตย์ ดีเลยครับจะดู
งั้นโควิดก็ดีขึ้นนะตอนนี้ไม่ต้องอะไรห่วง
ก็สถานการณ์ดูดีขึ้น
อาจารย์ทัวร์ครับอย่างนี้มันก็เป็นเหมือนเคสกระท่อมหรือเปล่าครับที่ปล่อยแล้วดู มันแตกต่างกับกัญชาไหมครับ
ก็มันเป็นพืชคนละแบบนะครับเราก็ต้องติดตามการใช้นั่นเองว่ามีการใช้อย่างผิดประเภทหรือเปล่า แต่ก็เหมือนกัญชามันก็คนละตัวครับแต่อาจจะเราอาจจะเจอผลซึ่งเหมือนกันหรือต่างกันนี่ยังบอกไม่ได้จริงๆนะครับ
เอามึงมาดูห้องกูหน่อยมาเฮ้ย
เฮ้ย
พี่ครับมาดูห้องผมหน่อยครับ
พี่ เรียนเชิญพี่ทัวร์ครับ
เรียนเชิญพี่ทัวร์ครับ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตเข้าด้วยได้ไหมคะ
ได้อยากเข้ามาดูมา
ขอบคุณค่ะ
อ๋อนี่ไม่เคยมาเลย
อันนี้ผมนะอันนี้พี่ชายผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชม exclusive มากค่ะนี้
เดี๋ยวว่างๆจะแอบมานะครับ
เหมือน
คุณผู้ชมครับเป็นยังไงครับมุมด้านข้างนี้
แต่พี่เขาเรียบร้อยกว่าไหม
ใช่
พี่ไอ้จอยมาเจอพี่ชายหน่อยจะได้รู้จักไว้
สวัสดีครับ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 ยินดีครับยินดีครับ
อันนี้หน้าห้องอันนั้นฟิล์ม อันนั้นโฆษก ไป
ก็วันนี้มาในมุมผ่อนคลายนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้พาอวดที่ทำงานใช่ไหมคะ
เราเข้าไปก่อนไหม
ไปเดี๋ยวดิไม่ได้หรอก อ้าวพาพี่ชายมาหาหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคไหม
สวัสดีครับ
ไม่ดูงาน
สวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับ
โอ้เพิ่งเคยเจอครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่ฮะที่บอกก็ตื่นตี 5มาฮะ
อ้าวแกพี่
ยังไม่เคยเจอ
ไม่มีอะไรยังไม่ได้ไปปลุกเลยอยู่นะไม่ใช่ไลน์ไป
ไลน์มาครับตี 4ก็ได้ครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
งานเลย
นี่ห้อง
อ๋อนี่ห้องทำงาน
นะคะ
เอาอะไรครับ
นะเนี่ย
โอ้ เยี่ยม
นั่งเล่นได้นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มาไลฟ์ถึงในนี้
สบายสบาย
โตครับท่านพระเยอะ
อาจารย์ขออนุญาตนะคะ
ได้อะไม่มีอะไรก็ห้องธรรมดาธรรมดาห้องเก่า
ห้องใหญ่ไหมคะอาจารย์
ดีครับใหญ่ครับดีครับ
ก็ใหญ่ แต่นู่นใหญ่กว่าอีกไอ้ดินแดงสองอ่ะ
นะครับ
แบบใช้พื้นที่เยอะมากเลยอ่ะ
ตกลงจะย้ายเหรอครับ
ก็เดี๋ยวกำลังทำแผนอยู่
ผมไม่ควรพูดอยู่ในประเด็น
โอเคเดี๋ยวลองนี่ทีมเราอยู่นี่ป่ะ
ขอบคุณนะครับ
ไม่ต้องประชุมครับ
ไม่ใช่ ไม่มีใครอยู่เราประชุมที่ไหนอ่ะ ไปเดี๋ยวไปส่งหมอหน่อยเว้ย
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปส่งพี่หมอทัวร์ของเราครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ที่จุฬาถ้ามีอะไรให้รับใช้ก็เชิญ ไม่ต้องป่วยเองฮะถ้าส่งอะไรได้เดี๋ยวผม ขอบคุณนะครับ
คือจะรับใช้คือตอนติดโควิดเลยไง ไปเอายาหน่อย นี่ผมเรียบร้อยใช่ไหมตรวจ
ก็
เรียบร้อย ไปเราส่งพี่หมอกันหน่อย
อาจารย์ เดี๋ยวเราตามไปเรื่อยๆเลยนะคะ คุณหมอคะวันนี้มา
กินข้าวยัง กินอะไรไหม
ไม่ต้องนะครับ
ซื้อไปฝากคนไหม
ไม่เป็นไร จะเลี้ยงอะไรนะ
มีโกปีอันนี้อร่อยไหม
ผัดไทยเหรอผัดไทยเหรอ
ข้าวเหนียวไม่อร่อยอ่ะมันกินสมัยเหรอ มีโกปีเนี่ย
จะถามว่าวันนี้คุณหมอมาที่ศาลาว่าการมีคนทักผิดเป็นอาจารย์ชัชชาติไหมคะ
โอ้ที่ไปประชุมให้เซ็นชื่อเลยใช้ชื่อแทนชาติ
จริงเหรอ
เขาบอกท่านไปก่อนเดี๋ยวเซ็นแล้วก็เอาชื่อท่านผู้ว่ามาให้เซ็น ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ หนูเองอะค่ะที่ตกใจเพราะพออาจารย์เดินเข้ามาบอกเอ้าทำไมวันนี้ผู้ว่ามาเร็ว
เอาละครับ แล้วครับ
ผมมาสายรถผมที่ไหนไม่รู้ จอดที่ไหนอะ
เมื่อกี้เขาส่งข้างหน้า
ตรงข้างหน้าคือตรงนู้นเหรอไปดิข้างหน้าไม่รู้ที่ไหนเดี๋ยว ไปดิจ้า
เป็นไงบ้างครับอาจารย์วันนี้
ตกลงใครหลอกอ่ะผู้ชม
คุณผู้ชมบอกว่าหล่อทั้งคู่ครับ
แต่หมอเขาน่าจะเรียบร้อยกับเราเนาะ
ใช่ครับเรียบร้อยกว่าเยอะเลยครับ
ฮะจริงเหรอ แอ
<laughs> เยอะเลยครับอาจารย์ครับเดี๋ยว
ด พูดดีๆนะ
<laughs> แต่หล่อทั้งคู่ครับอาจารย์ครับ
ตกลงวันนี้น้ำไม่ท่วมใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ท่วมครับ
น่าจะโอเคนะ เมื่อกี้กังวลอยู่ไงตอนก่อนเข้าประชุมให้เตรียมข้อมูลบอกว่าออกมาแห้งเรื่องที่ประชุมยาวหน่อยครับเลยไม่ได้คุยกันเรื่องฝนตกนะพวกเรามีน้ำท่วมไหนแจ้งมานะครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับ
แต่ดูมันจะผ่านไปเร็วนะถ้าดูเรดาร์มันก็ถ้าชั่วโมงหนึ่งก็ผ่านไปได้ละ
ใช่
ครับ
อย่าลืมครับก็โทรแจ้งเบาะแสน้ำท่วมได้ครับจะคอมเมนต์เข้ามาทางที่ Facebook ของเราหรือจะโทรแจ้งสำนักระบายน้ำก็ได้ครับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ยจะกินข้าวกันไหมด้วย
เอาละครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาต ไปพักผ่อนกันครับคุณผู้ชมครับและวันนี้จบไปด้วยกับ
ไลฟ์แค่ที่เราลาผู้ชมมาครับ
พี่ทัวร์และน้องทิพย์ของเราครับคุณผู้ชมครับ และวันนี้ขออนุญาตบอกลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวแอดมินจะไปต่อกับภารกิจผู้ว่าเที่ยงคืนครับ
สวัสดีครับ
แต่เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่สวัสดีครับผม